พระอาจารย์ครับ ทำอย่างไรให้ลูกน้องอยู่อย่างมีความสุขครับ
เราได้ทรัพย์มาแล้วก็แบ่งปันให้เขาเนี่ยอย่างสมเหตุสมผลให้เขาพออยู่ได้แล้วขณะเดียวกันให้ปฏิบัติต่อเขาอย่างยุติธรรมไม่มีอคติไม่ลำเอียงด้วยความรักคนนี้ชอบโปรโมทพิเศษคนนี้ไม่ชอบเหม็นหน้ามันก็หาทางแกล้งอย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้องต้องทำกับทุกคนอย่างยุติธรรมไม่ใช่ว่าทุกคนเท่ากันหมดคนไหนเขาทุ่มเทการงานมากรับผิดชอบสูงมีผลงานดีเราก็ประเมินอย่างยุติธรรมว่าตาม เค พี ไอ เลยเช็คดูแล้วคนไหน เค พี ไอ ดีผลงานดีเราก็ให้ผลตอบแทนการสนับสนุนความก้าวหน้าทุกอย่างอย่างเหมาะสมนี่คือสิ่งที่หัวหน้าควรจะปฏิบัติต่อลูกน้องทำให้ทุกคนอยู่แล้วเป็นสุขรู้สึกว่าได้รับความยุติธรรมแล้วก็อยู่แล้วสบายใจสุดท้ายผลจะย้อนกลับมาทำให้งานการที่เรารับผิดชอบก็มีความเจริญก้าวหน้าด้วยเจริญพร